Ross Payakorn สวัสดีค่ะ มีดวงตัวอย่างนะคะที่ดาวพฤหัสจรทับลัคนา ดาวพฤหัสเป็นดาวที่ดีที่สุดที่ให้คุณกับดวงเธอ มาพิจารณาดวงนี้กันค่ะ ผู้หญิงเนี่ยลัคนาราศีพฤษภคือดาวศุกร์นะคะ คุณภาพเป็นเกษตร เป็นพี่สาวคนโต ที่ต้องรับผิดชอบครอบครัวแม่และกับพี่น้องอีก4คน มีดาวศุกร์คุณภาพเกษตร ดาวเสาร์คุณภาพกลางๆ ดาวเสาร์เป็นกาลกินีของคนเกิดวันพฤหัสในเรื่องเงินทอง เธอจะทำอะไรสักอย่าง จะย้ำคิดย้ำทำกับการใช้เงินค่ะ จะถามว่าจะไหวไหมจะไหวไหมค่ะ ดาวเกตในเรือนสหัชชะเนี่ยเธอเข้ากับผู้ใหญ่ได้ดีมาก งานที่ทำเน้นการบริการกับผู้สูงอายุ ดาวราหูเร็งลัคนาคู่เธอเนี่ยอายุมากกว่ากันเป็นรอบเลยค่ะ ดาวอังคารคุณภาพกลางๆ เธอขยันทำงาน เป็นคนอยู่นิ่งไม่ได้ ทำงานหนักเหมือนผู้ชาย ช่วงที่ดาวเสาร์จรเข้าเรือนกัมมะ เธอมีแพลนนะคะ จะลงทุนปลูกต้นสัก จะทำบ้านให้เช่า จะทำสวนปลูกทุเรียน โปรเจกต์ในหัวเธอนี่มีเยอะมาก จะลงทุนเพื่อให้พี่น้องในอนาคต ดาวเสาร์จากเรือนกระดุมพระไปอยู่กัมมะ ได้ลงทุนนะคะ เธอลงทุนปลูกสวนยางไปบางส่วนแล้ว ส่วนดาวจันทร์เนี่ยคุณภาพกลางๆกับดาวพฤหัสคุณภาพเกษตร เป็นดาวที่ดีที่สุดของดวงเธอ อยู่ในเรือนราพะ ดาวพฤหัสย้ายเข้าราศีพฤษภวันที่ 30 เมษายน ปี 67 นี้เอง จะมีงานให้ทำอีกเยอะค่ะ ดาวอาทิตย์จากเรือนพันธุตกวินาศ ครอบครัวพี่น้องเนี่ยไม่มีใครพึ่งได้เลย ทุกคนต้องพึ่งเธอ แต่เท่าที่ได้คุยกันเนี่ย เธอจะบงการชีวิตคนอื่นซะเยอะ วางแผนซื้อบ้านให้น้อง ทำสวนยางให้น้อง ให้ครอบครัวน้องเนี่ยย้ายไป แล้วก็ดูแลสวนยางซะ แล้วก็มีหลาน ก็ให้เรียนโรงเรียนดีๆ เธอจัดการเองหมดเลย มาโยงเข้ากับศาสตร์7ตัว9ฐานนะคะ ปีนี้เนี่ยหลังเดือนพฤษภา ดาวเสาร์ปีนี้ตกกรกินีจร จะตรงกับท่านัง กระดุมพระ ราพะ เธอถึงกังวลว่าเงินจะพอไหม ที่จะต้องทำอะไรหลายอย่างในหัวของเธอ อาจารย์บอกว่าปีนี้อย่าประดังทุกเรื่อง เดี๋ยวจะเครียดเรื่องเงิน อาจจะมีหยิบยืมเงินเจ้านายมาบ้าง แต่ดวงนี้เนี่ยมีปัญญาใช้คืนนะคะ มีผู้ใหญ่ให้ความช่วยเหลือด้วยดีค่ะ พิจารณาจากดวงแล้วเนี่ยคุณภาพกลางๆซะเยอะ แต่ถ้าอยู่ในเรือนดีๆก็ยังโชคดี เธอวางแผนอายุก่อน 60 กว่าเธอจะเกษียณเนี่ยก็มีรายได้เก็บกินค่าเช่าบ้าน ทำสวนยาง สวนทุเรียน มีกินแน่นอนค่ะ ถ้าคุณสนใจอยากดูดวงละเอียดแบบนี้นะคะ สนใจอยากเรียนโหราศาสตร์หรือศาสตร์7ตัว9ฐาน ติดต่อเบอร์ใต้คลิปได้นะคะ